สวัสดีค่ะ รถกระบะเข้าไร่เข้าสวนนะคะ เน้นใช้งานเน้นทำกินค่ะทุกท่าน Nissan Big M เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ พวงมาลัยเป็น power ภาษีพรบไม่ขาด รถยนต์ปี เก้าสาม นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ มาในราคาย่อมเยา ราคา สี่หมื่นสองพัน บาท ขายตามสภาพนี้เลยนะคะ ภาษีพรบปี หกหก ค่ะ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซล พวงมาลัย power นะคะ เครื่องดี เกียร์ดี ความร้อนปกติ ใช้งานได้สบายค่ะ เข้าไร่เข้าสวน การบรรทุกใช้งานหนัก พร้อมลุยไปได้หมดเลยนะคะ สภาพตามในรูปค่ะ มีริ้วรอยร่องรอยตามอายุการใช้งานนะคะ เน้นใช้งานค่ะคันนี้ ขายตามสภาพนี้เลย สนใจไปดูไปทดลองขับก่อนได้ค่ะ รถอยู่แถวลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะคะ ราคาเบาๆ สี่หมื่นสองพัน บาทเท่านั้น เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปเรียบร้อยค่ะ ท่านใดสนใจสายตรงเข้าไปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องการนัดดูรถทดลองขับ ติดต่อเข้าไปโดยตรงนัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ